เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติกันครับ วันนี้อยู่กับคุณอรพรรณ ขันทองคำและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
ค่ะสวัสดีคุณณัฐเดชนะคะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะวันนี้เช่นเคยค่ะเรามาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจทั้งฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งวันนี้ช่วงแรกนะคะจะพาไปติดตามสืบเนื่องจากกรณีการประชุมของสภานัดแรกในสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีเหตุให้ต้องปิดประชุมไปในเวลาที่ค่อนข้างเร็วนะคะเนื่องจากว่ามีสสเนี่ยเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ในวันนั้นติดประชุมครม.นัดพิเศษก็ทำให้สภาต้องปิดประชุมไม่ทันที่จะได้พิจารณาร่างกฎหมายใดๆนะคะซึ่งวันนี้ก็มีมุมมองของนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีในฐานะที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีมาพูดถึงเรื่องนี้มาฝากด้วยค่ะ
รวมไปถึงความเคลื่อนไหวฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ก็มีทางด้านของพรรคประชาชนที่ได้มีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราใน สาม ประเด็นด้วยกันนะครับ จะเกี่ยวข้องกับประเด็นอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามกันครับ แล้วก็มีทางด้านของกรรมาธิการการทหารวุฒิสภาที่เตรียมจะจัดเสวนาทางวิชาการความมั่นคงกับอนาคตประเทศไทยนะครับ ในวันพุธที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้
ก่อนอื่นค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ความเห็นของรองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีพูดถึงกรณีที่สสภาคอีสานพรรคเพื่อไทยออกมาเรียกร้องให้รัฐมนตรีที่เป็นสสบัญชีรายชื่อลาออกจากตำแหน่งสสเพื่อรักษาองค์ประชุมในสภาผู้แทนราษฎรเรื่องนี้นะคะนายภูมิธรรมมองว่าก็เป็นข้อเสนอที่น่าพิจารณาส่วนจะมีการนำข้อเสนอนี้เข้าหารือในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยหรือไม่นายภูมิธรรมนะคะยอมรับว่าก็มีสิทธินะที่จะเสนอแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นวิธีปฏิบัติของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วอยู่ที่ว่าใครที่มีบทบาทหน้าที่เกี่ยวกับสภามากคนนั้นก็อาจจะต้องอยู่ทั้งสองแห่งส่วนคนที่ไม่ได้มีบทบาทในสภาการลาออกก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่ว่าหากมีปัญหาก็ให้สามารถเลื่อนคนใหม่ขึ้นมาแทนได้เพื่อที่จะได้โฟกัสกับงานรัฐมนตรีทั้งหมดได้อย่างเต็มที่ซึ่งตนเองก็มองว่าก็เป็นข้อเสนอที่ดีที่ต้องรับไปพิจารณาค่ะ
เมื่อผู้สื่อข่าวนะครับถามว่ากรณีนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาองค์ประชุมในสภาได้หรือไม่ ทางนายภูมิธรรมก็ระบุนะครับว่ารัฐมนตรีก็พยายามทำอยู่แล้วพร้อมอธิบายนะครับว่าวันเปิดประชุมสภาวันแรกเนี่ยมีความติดขัดเพราะว่าเป็นวันที่เพิ่งเริ่มปฏิบัติงานและตรงกับวันประชุมครม.นัดพิเศษถึงแม้ไม่มีเรื่องนี้ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงแรกสสบัญชีรายชื่อทยอยลาออกและตอนนี้ก็มีการเลื่อนลำดับมาตั้งไกลแล้วคนไหนที่ยังต้องมีบทบาทในสภาอยู่ก็ทำหน้าที่คนไหนที่ไม่มีบทบาทในสภาก็ควรจะเปิดโอกาสไปทำงานที่ตัวเองรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหาทางนี้เป็นเรื่องของสสทุกคนของพรรคที่ต้องรับฟังครับ
ค่ะก็สัปดาห์นี้ก็จะมีวันหยุดยาวด้วยนะคะก็จะเริ่มหยุดตั้งแต่วันพฤหัสบดีซึ่งตรงกับวันประชุมสภาก็ต้องติดตามกันดูนะคะว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรค่ะและนี่ก็คือช่วงแรกนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราของพรรคประชาชนเสนอแก้ไขมาตราใดบ้างติดตามรายละเอียดกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับก่อนที่จะไปดูว่าทางพรรคประชาชนนั้นได้ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราในประเด็นอะไรบ้างมาดูการประชุมวิปรัฐบาลกันก่อนครับซึ่งทางประธานวิปรัฐบาลก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าทางรัฐบาลนั้นยอมถอน ร่างกฎหมาย Entertainment Complex นะครับออกจากวาระการประชุมวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ครับ
โดยเรื่องนี้ค่ะนายวิสุทธิ์ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าประธานวิปรัฐบาลให้สัมภาษณ์นะคะถึงการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่าร่าง Entertainment Complex ระบุนะคะว่าขอประกาศไว้เลยว่าวันที่เก้ากรกฎาคมนี้ถอนร่างดังกล่าวแน่นอนดังนั้นใครที่จะมาชุมนุมก็ไม่ต้องมานะเพราะว่าจะร้อนเปล่าๆบอกว่ากลับไปนอนตีพุงจะดีกว่าซึ่งในพรรคเพื่อไทยก็ได้คุยเรื่องนี้กันแล้วย้ำด้วยนะคะว่าที่ถอนร่างเนี่ยไม่ได้ถอนเพราะว่ากลัวอะไรนะแต่ว่าเนื่องจากที่ผ่านมาตนก็ได้บอกให้ทุกคนไปทำความเข้าใจกับประชาชนให้สิ้นกระแสความยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นการเสียหน้าอะไรใครที่ยังติดใจรัฐบาลก็รับฟังอยู่แล้วจึงยังไม่อยากให้พิจารณาตอนนี้ค่ะ
ส่วนในอนาคตจะมีการเสนอกลับเข้ามาพิจารณาอีกหรือไม่นั้นทางด้านประธานวิปรัฐบาลก็บอกนะครับว่าในอนาคตยังพูดไม่ได้เพราะแม้แต่ร่างพระราชบัญญัติเสริมสร้างสังคมสันติสุขเรื่องนิรโทษกรรมเมื่อหลายปีก่อนที่เคยโดนรุมมาวันนี้เนี่ยไม่เห็นจะมีใครว่าอะไรซึ่งการนิรโทษกรรมนั้นมองว่าใครกลับเนื้อกลับตัวก็เข้ามาร่วมทำงานกันได้ไม่มีปัญหาควรอภัยต่อกันประเทศชาติบ้านเมืองต้องการความรักความสามัคคีจึงต้องนำกฎหมายนิรโทษกรรมเข้าสภาจะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อไปนะครับว่ากลัวฝ่ายค้านจะตลบหลังใช่หรือไม่ทางนายวิสุทธ์บอกว่าปัญหาประเทศต้องร่วมมือกันเพราะแก้ปัญหาด้วยวาทกรรมไม่ได้แต่ต้องแก้ด้วยความจริงใจความบริสุทธิ์ใจพร้อมยืนยันด้วยนะครับว่าเมื่อมีการถอนร่าง Entertainment Complex แล้วเนี่ยจะเข้าวาระพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมอย่างแน่นอนครับ
ขณะที่พรรคประชาชนค่ะได้มีการยื่นร่างแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราสามประเด็นโดยเรื่องนี้นะคะทางพรรคประชาชนนำโดยนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนพร้อมด้วยนายพริศวัชรศิลป์และสสของพรรคได้ร่วมกันยื่นเสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมแบบรายมาตราสามฉบับเกี่ยวกับที่มาและที่ไปของศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระยื่นต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาค่ะเหตุผลที่ต้องยื่นร่างนี้นะคะพรรคประชาชนบอกว่าจากวิกฤตการเมืองวิกฤตเศรษฐกิจเหตุเฉพาะหน้าของประเทศเช่นเรื่องของภาษีทรัมป์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเห็นว่าหากปัญหาจะถูกแก้ไขจำเป็นต้องมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมีกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลที่เข้มแข็งแต่ว่าหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็เกิดกรณีนิติสงครามการถอดถอนนักการเมืองและการตรวจสอบการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันที่ยังไม่ได้แก้ไขนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องคดีฮั้วสวการขาดความรับผิดชอบคดีตึกสตงถล่มก็ทำให้องค์กรอิสระถูกตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมามีความรับผิดชอบและยึดโยงกับประชาชนหรือไม่
ขณะที่นายพริษฐ์นะครับสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชนก็แถลงในรายละเอียดบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรานั้นเนี่ยมีสามฉบับฉบับแรกเนี่ยแก้ไขว่าด้วยกระบวนการที่มาและกระบวนการสรรหาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระจากเดิมมีการสรรหาและเสนอชื่อผ่านคณะกรรมการสรรหาซึ่งเป็นช่องทางเดียวส่วนที่แก้เนี่ยก็คือให้มีการเสนอชื่อได้จากช่องทางที่ประชุมศาลช่องทางจากสสรัฐบาลช่องทางจากสสฝ่ายค้านและช่องทางจากสว ส่วน ฉบับที่สองก็แก้ในประเด็นการคัดเลือกและเห็นชอบจากเดิมนะครับที่ต้องใช้การลงมติของสวก็ได้แก้ไขให้ มีการพิจารณาร่วมกันของรัฐสภาและต้องได้เสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐบาลทางนี้มีเงื่อนไขที่กำหนดว่าต้องได้เสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของสสฝ่ายรัฐบาลและสสฝ่ายค้าน ส่วนในฉบับที่สามก็เพิ่มเติมในกระบวนการถอดถอนที่ให้สิทธิสสและประชาชนเข้าชื่อ สองหมื่น คนยื่นเรื่องถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระได้ในกรณีที่ร่ำรวยผิดปกติทุจริตต่อหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ การปรับกระบวนการสรรหาก็ให้ที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ คือการแก้ไขปัญหาที่องค์กรต่างๆไม่ยึดโยงกับประชาชน ทั้งนี้เนี่ยในประเด็นองค์กรอิสระที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นระเบิดเวลาที่ต้องปลดชนวน ซึ่งการแก้ไขรายมาตราดังกล่าวนั้นก็เป็นการทำคู่ขนานไปกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับครับ
เมื่อถามนะคะว่าการแก้ไขดังกล่าวมีบทบัญญัติเพื่อป้องกันการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองหรือไม่ นายพริษฐ์ค่ะบอกว่าตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ไม่แน่ใจว่าเขียนเพื่อไม่ให้ถูกแทรกแซงหรือไม่ เพราะว่าปัจจุบันคนที่ชี้ขาดตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็คือสมาชิกวุฒิสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ก็เป็นที่ถกเถียงแล้วก็เป็นที่ตั้งคำถามว่าถูกครอบงำจากการเมือง ดังนั้นต้องตั้งหลักว่าในกติกาเพื่อป้องกันการแทรกแซงจริงหรือไม่เมื่อถามว่าในร่างแก้ไขมีบทเฉพาะการเพื่อคุ้มครองกรรมการองค์กรอิสระหรือศาลรัฐธรรมนูญที่ทำหน้าที่ขณะนี้หรือไม่ นายพริษฐ์นะคะก็บอกว่ามีบทเฉพาะการกำหนดไว้และเมื่อผ่านการพิจารณาวาระที่หนึ่งแล้วก็เชื่อว่าจะวางกรอบเวลาเปลี่ยนผ่านอีกครั้งซึ่งในรายละเอียดทางพรรคก็จะจัดทำเป็นเอกสารเผยแพร่อีกครั้งค่ะ
ทั้งนี้ประธานรัฐสภานะครับระบุบอกว่าหลังจากนี้ก็จะตรวจสอบรายชื่อความถูกต้องของขั้นตอนแล้วก็ให้วิปสามฝ่ายเนี่ยไปหารือกันก็คือวิปวุฒิสภาวิปรัฐบาลแล้วก็วิปฝ่ายค้านเพื่อตกลงกันในการกำหนดวาระประชุมร่วมกันของรัฐสภาเมื่อทุกฝ่ายมีความพร้อมซึ่งจะต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับรัฐสภากำหนดไว้ทุกประการครับ
และสำหรับปิดท้ายรายการวันนี้ค่ะ พาไปติดตามการเตรียมจัดเสวนาทางวิชาการของคณะกรรมาธิการการทหารวุฒิสภานะคะ ภายใต้หัวข้อความมั่นคงกับอนาคตประเทศไทย จะจัดขึ้นในวันพุธที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ โดยทางคณะกรรมาธิการได้มีการแถลงข่าว เตรียมจัดเสวนาทางวิชาการ ความมั่นคงกับอนาคตประเทศไทยโดยทางนายชัยยงมณีรุ่งสกุลสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะเลขานุการและก็เป็นโฆษกของคณะกรรมาธิการนะคะ ระบุว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณรอบปราสาทแล้วก็พื้นที่อ้างสิทธิ์ตลอดแนวชายแดน มีการใช้สงครามข่าวสารแล้วก็สงครามจิตวิทยาที่ส่งผลให้เกิดความสับสนกับหน่วยงานปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติ อีกทั้งยังสร้างความสับสนของสังคมส่วนใหญ่ด้วย ทางคณะกรรมาธิการค่ะจึงจะจัดโครงการเสวนาขึ้น เพื่อเป็นเวทีในการรับฟัง รับรู้ แลกเปลี่ยนแนวคิด แล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองในหลากหลายมิติ ซึ่งจะนำข้อคิดเห็นนั้นไปสู่การแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคง เพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ ด้านความมั่นคงในอนาคตนั่นเองค่ะ
นายชัยยงนะครับก็กล่าวด้วยว่าการเสวนาทางวิชาการในครั้งนี้ได้มีการเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อให้สามารถนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อสร้างความมั่นคงของชาติได้ ทางโฆษกกรรมาธิการการทหารก็บอกนะครับว่ากรรมาธิการเนี่ยคาดหวังว่าผลสำเร็จของโครงการเสวนาทางวิชาการความมั่นคงกับอนาคตประเทศไทยจะทำให้ได้รับข้อมูลและข้อเสนอแนะที่สามารถนำมาขับเคลื่อนงานความมั่นคงในเชิงนโยบาย สู่การสร้างความมั่นคงของชาติและสร้างความเข้าใจอันดีต่อประชาชนในบทบาทของรัฐหรือฝ่ายบริหารและวุฒิสภาในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ เพื่อการพิทักษ์อธิปไตยผลประโยชน์และความมั่นคงของชาติในปัจจุบันและในอนาคตได้อย่างแท้จริงครับ
และทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการสถานีนิติบัญญัติที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้คุณณัฐเดช เอียดปุ่มและดิฉันอรพรรณ ขันทองคำลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ